ฉันเคยบอกเธอแล้วไงว่าถ้าเธอเกลียดฉันเธอก็มาสู้กับฉัน เธออย่าเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือ
ถ้าพี่ไม่อยากให้เราเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องเนี่ย พี่ก็บอกมาสิ ว่าปีแสงเป็นลูกของพี่
ถ้าเป็นแล้วไง เธอจะทำอะไรฉันได้เธออย่าลืมนะฉันไม่ใช่ดาราฉันก็เป็นนักปั้นที่เคยใจแตกแล้วยังไงก็ไม่เห็นจะมีใครมาสนใจเลย
แล้วลูกพี่เขารู้หรือยังอะว่าใครเป็นแม่ เป็นลูกที่ถูกทอดทิ้ง เป็นลูกที่แม่ไม่ต้องการ เป็นมารหัวขน
เขาไม่ได้เป็นมารหัวขน
อุ้ยตายตายพี่แอล นี่ยอมรับแล้วเหรอคะ พี่แอลที่มีแต่ความแข็งแกร่ง พี่แอลที่ไม่มีจุดอ่อน ในที่สุด
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วไง เธอจะไปแฉเอาปีแสงเป็นลูกของฉันไม่เห็นจะทำให้เขาเสียหายตรงไหนเลย
เปล่าเลย เพียวไม่ได้ต้องการจะแฉ แต่เพียวแค่อยากรู้จุดอ่อนของพี่มากกว่า เพราะว่า ทำพี่อ่ะ พี่ก็แค่เจ็บ แต่ถ้าทำลูกพี่อ่ะ พี่น่าจะทรมานมากกว่า อ๊ะ คิดเหรอว่าฉันจะยอมให้ทำคนเดียว
ได้ที่ฉันมาวันเนี้ย เพราะฉันต้องการให้เธอรู้ว่าการเป็นนักปั้นที่ดีมันเป็นยังไง เด็กที่เธอปั้นน่ะ อย่ามองเขาแค่เป็นสินค้าเธอควรทำทุกอย่างให้เขาจากใจถ้าวันหนึ่งเธอพาเขาประสบความสำเร็จได้สิ่งที่เธอจะได้รับมันมีค่ามากกว่าเงิน โดยที่เธอไม่ต้องเรียกร้องอะไรจำเอาไว้